นี่เป็นร้านขายขนมเก่าแก่ของจีนที่ขายมาตั้งแต่ยุคราชวงศ์ชิง และว่ากันว่าสินค้าของเขานะครับเป็นขนมโปรดของจักรพรรดิเฉียนหลงในขณะที่พระองค์นะฮะเสด็จมาประพาสในแถบเจียงหนาน จากร้านที่เดิมทีเป็นแผงลอยขายอยู่ริมทาง ปัจจุบันนะครับขายออกไปทั่วโลก วันนี้นะฮะ Akeinchina จะพามารู้จักกับแบรนด์เก่าแก่นี้ของประเทศจีน มาดูกันนะครับว่าเขานั้นทำได้อย่างไร ซึ่งแม้ว่าจะเป็นธุรกิจเก่าแก่ที่มีอายุ สองร้อย กว่าปีนะครับเขาทำยังไงถึงสามารถคงความอร่อยผ่านกาลเวลาหลายร้อยปีมาได้ เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับคำตอบคือเขามีการแต่งตั้งบุคลากรที่เรียกว่าปรมาจารย์ด้านการทำขนมไหว้พระจันทร์นะครับซึ่งปรมาจารย์เนี้ยรุ่นหนึ่งก็จะมีหนึ่งคน โดยปรมาจารย์ก็จะมีลูกศิษย์เพื่อที่จะสืบทอดวิชา สืบทอดทักษะสืบทอดความสามารถสืบทอดความอร่อยไปยังรุ่นถัดไป และปัจจุบันก็ได้สืบทอดมาจนถึงรุ่นที่ หก แล้ว โดยผมก็มีโอกาสได้มาฝึกทำขนมไหว้พระจันทร์กับปรมาจารย์รุ่นที่ ห้า ของเขานะครับแต่ผมก็ดูจะไร้วี่แววที่จะได้เป็นลูกศิษย์ของเขาเพราะว่าผมไม่มีความสามารถในด้านการทำขนมสักนิดเลยนะฮะนอกจากนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นแบรนด์เก่าแก่ที่ทำขนมกินเล่นของจีนแบบดั้งเดิม แต่เขาก็ยังสามารถเข้าไปนั่งอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่ได้ นั่นก็เพราะว่าเขามีการปรับตัวให้เข้ากับวัยรุ่นหนุ่มสาวของจีนอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นเขาได้ออกขนมไหว้พระจันทร์ที่เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนัก โดยออกมาเป็นรุ่นที่ไม่มีน้ำตาล แต่ยังคงความอร่อยเอาไว้ ซึ่งโดยเท่าที่ผมสังเกตนะครับเวลามาที่ร้านนี้นะครับลูกค้าของเจ้าขนมนี้นะครับก็จะเป็นคนรุ่นใหม่กันซะส่วนมาก เขานะครับได้ทำให้ขนมดั้งเดิมนั้นดูน่าสนใจ แล้วก็ดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาเป็นลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการตลาดและการวางตำแหน่งแบรนด์ของเต้าเซียงชุนนั้นเป็นอะไรที่สำคัญมาก ในฐานะแบรนด์ขนมชั้นนำของจีนที่มีหน้าร้านมากกว่า เจ็ดร้อย แห่งทั่วประเทศจีน การวางตำแหน่งแบรนด์ของเขานะครับจะผสมผสานแบรนด์ของเขากับวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมอย่างใกล้ชิดทำให้มันเหมือนเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมจีนในสายตาของผู้บริโภคเลยละครับ แบรนด์นี้จึงได้ขยายอิทธิพลของพวกเขาไม่ใช่แค่ในจีน แต่ก็ยังขยายไปยังทั่วโลกได้อีกด้วย ปัจจุบันนะครับก็จะมีสินค้าของพวกเขานะครับขายในประเทศต่างๆกว่า สี่สิบ ประเทศ อย่างแคนาดา อเมริกา ออสเตรเลีย และที่อื่นๆนะครับ นอกจากนี้ครับพวกเขาก็จะมีการใช้แบรนด์ตัวเองนะครับ collab กับแบรนด์อื่นๆ อย่างเช่นไป collab กับเกมชื่อดังที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอย่าง Honor of Kings หรือแบรนด์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของจีน และก็แบรนด์อื่นๆอีกมากมายนะครับจึงทำให้แบรนด์เต้าเซียงชุนนั้นนะครับเป็นที่รู้จักในกลุ่มของลูกค้าของแบรนด์ที่ไป collab ด้วยนั่นเองครับพูดถึงในด้านการผลิตนะครับปีปีหนึ่งเขาขายขนมออกไปได้เป็นจำนวนมหาศาล ซึ่งก็แน่นอนว่าใช้มือทำอย่างเดียวคงไม่ทัน เขาก็จะมีโรงงานที่ทำขนมของพวกเขาด้วย โดยเรามีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมโรงงานของเขาแห่งหนึ่งที่ซูโจวนะครับ ปัจจุบันกระบวนการหลายอย่างของพวกเขานั้นเป็นแบบอัตโนมัติผ่านโรงงานผลิตที่สะอาดและมีมาตรฐาน ซึ่งก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงผลิตได้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ส่งไปขายได้ทั้งทั่วจีนและก็ทั่วโลก แต่เนื่องจากพวกเขาต้องการรักษาความลับในการผลิตนะครับ เราจึงไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำในโรงงานได้ ซึ่งถ้าใครสนใจอยากทำธุรกิจร่วมกับเขาอยากเข้าไปเยี่ยมชมโรงงานหลังไมค์มาหาผมได้นะครับ สิ่งที่ผมว่ามาเหล่านี้นะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้แบรนด์เต้าเซียงชุนนะครับนอกจากอยู่ยงคงกระพันมาได้หลายปี แต่ก็ยังได้รับความนิยมไปทั่ว ถ้าเพื่อนๆมาจีนนะครับก็แนะนำให้มาลองกินขนมที่ร้านของเขาดู และมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าขนมของเขานั้นถูกปากหรือไม่ หากเพื่อนๆต้องการทำธุรกิจกับคนจีน ต้องการข้อมูลในอุตสาหกรรมต่างๆของจีน ต้องการสั่งซื้อต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์จีน ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ